มาเด้อค่ะ ก๋วยจั๊บขาหมู ชู่ แซ่บแซ่บแซ่บ ก๋วยจั๊บขาหมู
บ้านไหน
สนใจติดต่อได้นะคะ ร้านพีพีจั๊บโจ๊กค่ะ หน้าวัดสิริสารคุณจ้ะ อร่อยมาก
มีด้วยเหรอ
มีค่ะ มาม่าขาหมู ก๋วยจั๊บขาหมู มีหมดค่ะ มาม่าขาหมู ก๋วยจั๊บขาหมู อร่อยมาก ไปกินเลยค่ะ อร่อยมาก ไปสั่งเลยค่ะ ใช่
กินแต่ข้าวขาหมูกับเหลาจั๊บ
เปลี่ยนใหม่ได้ค่ะ หรือก๋วยจั๊บขาหมู มาม่าขาหมูก็ได้ เส้นเล็กเส้นใหญ่ได้หมดค่ะ ขาหมูอร่อย อร่อยมาก ไปกินนะคะทุกคน อร่อยจริงๆ พีพีจั๊บโจ๊กนะจ๊ะ พีพีจั๊บโจ๊ก หน้าวัดสิริสารคุณ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
ยังไหวไหม
คลิปที่ อร่อยมาก อร่อยสุดๆ